มา
สี่สามสอง อ่ะ เป็นไงคะพี่มิพี่มีนจบอย่างเป็นทางการแล้ว
ร้อนครับ ผมว่าตอนผมเรียนผมก็ร้อนแรงประมาณนึงแล้วนะแต่พอเรียนจบในวันนี้ร้อนแรงมาก <laughs> บรรยากาศวันนี้คือ ร้อนใช่ไหมทุกคนร้อนนะร้อน ร้อน ครับผมก็นี่แหละถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะได้มาร่วมฉลองวันที่สำเร็จการศึกษาร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็แฟนๆทุกๆคนนะครับรวมถึงรวมถึงนักข่าวด้วยวันนี้มากันเต็มเลยขอบคุณทุกคนมากครับที่มาวันนี้
กับการที่แบบเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยของเรา
ก็ก็เหนื่อยตอนแรกบอกว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยก็เหนื่อยใช่ไหมแต่สุดท้ายพอมาทำงานอย่างเดียวก็เหนื่อยเหมือนเดิมอะ <laughs> เอาเป็นว่าก็สุดท้ายเราว่ามันก็ต้องอยู่ที่การที่เราแบ่งเวลาแล้วก็อยู่ที่เรา manage เรื่องของการทำงานแหละสุดท้ายพอถึงไม่ได้เรียนก็ทำงานหนักอยู่ดีฮะเออ
แผนต่อจากนี้ล่ะคะ
อะไรนะฮะ
แผนต่อจาก
แผนต่อจากนี้ ถ่ายรูปวันนี้ฮะเต็มที่ <laughs> แผนต่อจากนี้หลังจากนี้ก็คงทำงานแหละตั้งใจทำงานก่อนแล้วก็มีคน ถามเรื่องเรียนต่อนะอย่าไปถามให้แม่ผมได้ยินนะฮะเดี๋ยวแม่ผมให้ไล่ให้ไปเรียนต่อนะครับขอทำตั้งใจทำงานก่อน
ไม่ยังไม่มีแผนเรียนต่อ
ยังไม่มียังไม่มียังไม่รู้ว่าอยากเรียนอะไรอะไรเงี้ยตอนเราเลือกเรียนเราคงอยากเรียนวิชาที่เราสนใจจริงๆอ่ะคงไม่ได้ซีเรียสเรื่องใบปริญญามากเท่าไหร่ปริญญาตรีก็โอเคแล้วตอนนี้ฮะ
เตรียมของขวัญอะไรให้ตัวเองเป็นพิเศษไหมคะ
ของขวัญให้ตัวเองวันนี้เหรอครับ ไม่มี <laughs> ไม่มีเลยอ่ะมีแต่คนเอาของมาให้ขอบคุณทุกคนนะฮะวันนี้มีของมาแลกกลับด้วยเป็นแบบสติกเกอร์ของเราอันเล็กๆเดี๋ยวเดี๋ยวมีแจกทุกคนใครยังไม่ได้ เราบอกเราได้ฮะ
ครอบครัวให้
โทษนะคนนั้นกระซิบอะไรกันนะ
นี่ไง
มุบมิบมุบมิบ
สติ๊กเกอร์
ครอบครัวให้อะไรเป็นของขวัญ
อะไรนะ
ครอบครัวให้อะไรขวัญในครอบครัว
ครอบครัวเหรอ ให้คำยินดีนะเป็นของขวัญไหมเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็มาแล้วเดี๋ยวก็ไปกินข้าวกันต่อส่วนใหญ่ที่บ้านเราก็จะเป็นอย่างนี้มากกว่าก็แบบมาเจอกันถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็นัดกันกินข้าวอะไรเงี้ยไม่ได้มีของขวัญอะไรเป็นพิเศษครับอืม ลอง
จะจะไปถ่ายรูปที่ไหนเป็นพิเศษอีกไหมเพราะว่าชุดหล่อ
ชุดหล่ออย่างนี้อยู่แค่ที่นี่แหละครับออกไปจากนี้ไม่ไหวแล้วตอนแรกมีคนชวนไปท่าพระจันทร์วันหลังแล้วกันครับ ไม่ไหวเนาะร้อน โอเคไหมฮะมีใครเพิ่มเติมอยากอยากรู้อะไรเพิ่มไหม ฮะ
เช้าจะรับบัตร รับไปแล้วยัง
อ๋อยัง
รับไปแล้วยัง
อ๋อยังครับยังครับ
ต้องถามเลขนี้
มีผลงานอะไรกันบ้าง แล้วที่เราเลือกเรียนคณะนี้เนี้ยเราจะเอาไปใช้ในอะไรในอนาคตของเรา
อะไรนะ
ที่จบคณะเนี้ย
อ๋อก็
ได้นำไปใช้
จริงๆมีนก็ถ้านับว่าตบจบตรงสายไหมก็ค่อนข้างตรงประมาณหนึ่งเนาะเพราะว่าเราก็เรียนเรียนเบื้องหลังนี่แหละแล้วเราก็ทำงานเบื้องหน้าอยู่แล้วมันก็ได้ใช้ควบคู่กันมาตลอดตลอดตั้งแต่ตอนเรียนแล้วล่ะครับ
แล้วตอนนี้
เราอาจจะถามอะไรไหมเราจะถามคนแรกอ่ะอืม
ถามใช่เราจะถามเราจะถามว่าแล้วเบื้องหลังตอนนี้มีแผนจะทำอะไรบ้าง
อืมอืม
อ่า
คะ
งานเบื้องหลังเหรอ
ใช่
งานเบื้องหลังตอนนี้มีแบบโปรเจกต์ลับอยู่ซ่อนอยู่เดี๋ยวต้องรอสักหน่อยตอนนี้ไปช่วยพี่นุ๊กทำ Remember Remember Me อยู่ครับอืมแล้ว
ไม่ spoil หน่อยเหรอ
spoil ไม่ได้จริงๆถ้าใครเห็นแล้วก็เห็นหัวน้ำหนามไปก่อน <laughs> ส่วนโปรเจกต์ของมีนเองจริงๆมีโปรเจกต์ลับที่ซุ่มอยู่มาประมาณสัก ครึ่งปีได้ละ
แล้วอย่างนี้งานเยอะทำยังไงแบ่งเวลาอะไรยังไงบ้างแน่นมากเลย
ตอนนี้แน่นเลยถ่าย สามเรื่อง จันทร์อังคารพุธเรื่องหนึ่งแล้วก็พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อีกสองเรื่องแต่ว่าก็ เดือนหน้าน่าจะหนักครับเดือนนี้ก็สบายอยู่เดือนนี้มีเวลาพักผ่อนอีกนิดหน่อยอืม
ได้งั้นฝากอะไรถึงแฟนๆแล้วก็ฝากผลงานให้หน่อยค่ะ
ครับ ได้ฮะก็ ฝากขอบคุณทุกๆคนที่มาวันนี้นะครับผมดีใจมากๆที่มาร่วมยินดีกับมีนนะพยายามเดี๋ยวหลังจากนี้จะให้ทั่วถึงที่สุดแล้วกันอยากให้บรรยากาศการศึกษาจบการศึกษาของมีนมันสบายแล้วก็รู้สึกเหมือนการมาหาน้องมาหาพี่คนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ฝากผลงานของมีนต่อๆไปด้วยเดี๋ยวมีภาพยนตร์ร้านของเก่าครับผมต้นเดือนหน้าวันที่สองนี้นะครับผมแล้วก็มีละครสามเรื่อง ไล่ก่อนนะซุปตาห้าศูนย์ถ่ายอยู่มีกรงดอกสร้อยเพิ่งประกาศแง้มๆมายังบอกอะไรมากไม่ได้นะแล้วก็มีจนกว่าเราจะได้รักกันนะครับผมก็เดี๋ยวใกล้เปิดกล้องแล้ว กลางกลางเดือนนี้มั้งต้นเดือนหน้าน่าจะเปิดแล้วแหละครับผม
ซีรีส์เราล่ะ
อ่ามีซีรีส์ Remember Me ด้วยเดี๋ยวเขาไม่พอใจนะฮะครับผม <laughs> ฝากด้วยครับฝากงานของมีนทุกๆงานด้วยครับขอบคุณทุกคนมากขอบคุณครับ